สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน สี่ คนดิฉันนี้ที่การกำลังวันคุณรัตพลอ่อนสนิท คุณ คมสันศรีธนาวิบูลย์ชัย และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมคุยข่าวกับดิฉันวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ในเมียนมากันเลยค่ะ จากความขัดแย้งทางการเมืองที่ดำเนินมาถึง สาม เดือนแล้วนะคะ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงไปเลย หลังจากกองทัพใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ชุมนุมทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดร้อย คนนะคะ ล่าสุดรัฐบาลเงาซึ่งประกอบด้วยนักการเมืองจากฝ่ายที่ถูกยึดอำนาจไปตอนนี้ตัดสินใจที่จะยกระดับการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วใช่ไหมคะ คุณนพรัตน์คะ
ใช่ครับ มีรายงานข่าวว่ารัฐบาลเงาของเมียนมาที่ตั้งชื่อว่า The National Unity Government หรือรัฐบาลสามัคคีแห่งชาตินะครับ มีการจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธที่ตั้งชื่อว่า The People's Defense Force หรือชื่อย่อว่า พี ดี เอฟ นะฮะ เอามาทำหน้าที่รับมือในการต่อสู้กับทหารที่ยึดอำนาจการปกครองไปตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ ทางรัฐบาลเงาบอกว่ากลุ่มติดอาวุธนี้นี่เป็นการตั้งโดยอ้างว่าใช้อำนาจที่ได้มาจากการชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บอกว่าพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีชนะอย่างถล่มทลาย แล้วก็การที่จะต้องจัดตั้งกองกำลังนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างมากที่จะป้องกันไม่ให้รัฐบาลทหารเนี่ยใช้ความรุนแรงหรือว่าสังหารประชาชนอีกต่อไป มีคนที่ออกมาให้ข่าวของรัฐบาลเงาพม่าชื่อขินมามาเมียวเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเงานะครับบอกว่าการเปิดตัว พี ดี เอฟ เนี่ยเกิดมาจัดขึ้นในวันวันพุธที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยจริงๆไม่ได้เพิ่งจัดคิดเพราะว่าจริงๆแล้วตัวรัฐบาลเงาของของเมียนมาเนี่ยตั้งมาได้แค่สามสัปดาห์แต่เขาบอกว่าตลอดเวลาเนี่ยมีการเตรียมการตั้งกลุ่มติดอาวุธนี้โดยการเน้นการใช้เวลาในการอบรมสมาชิกเพราะเขาบอกว่าการที่จะมีกรอบกองกลุ่มติดอาวุธเนี่ยความจำเป็นที่สุดคือการอบรมไม่ใช่ตัวกำลังคนหรือว่าตัวอาวุธด้วยซ้ำผู้ที่รายงานข่าวนี้เป็นสื่อ Radio Free Asia ภาคภาษาพม่านะครับอย่างที่ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจได้ยินชื่อบ่อยๆหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัด ยู เอส เอ จี เอ็ม เช่นเดียวกับ วี โอ เอ นะครับซึ่งรายงานข่าวที่ส่งมานี้บอกว่าการตั้งกองกำลังนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นความหวังที่จะ ยกระดับขึ้นเป็นกองระดับอีกกองกำลังอีกชื่อหนึ่งชื่อ Federal Union Army ซึ่งจะเป็นกองกำลังที่รวมเอากลุ่ม พี ดี เอฟ เข้ากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆที่ออกมาสู้กับกองทัพทหารเมียนมาอยู่ที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวว่ามีกองกำลังชนกลุ่มน้อยออกมาสนับสนุนผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลทหารการทำรัฐประหารเนี่ยระยะเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นการให้ที่พักอาศัยหรือว่าการฝึกอบรมทักษะการต่อสู้แต่ก็รายงานข่าวบอกนะครับว่าบางกลุ่มเองก็ไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนผู้ที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลทหารสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจรัฐบาลเงาเพราะว่าสมาชิกอย่างที่บอกเป็น ผู้แทนรัฐบาลที่ได้รับการชนะการเลือกตั้งก็คือเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งกองกำลังชนกลุ่ม น้อยนั้นก็เลยขอสงวนท่าทีไม่ร่วมไป แต่กลุ่มที่ออกมาแสดงท่าทีร่วมและเป็นข่าวไม่นานนี้คือกลุ่มชื่อสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ นอกจากจะให้ความช่วยเหลือผู้ที่หลบหนีการปราบปรามมาแล้วก็ยังออกมาสนับสนุนการก่อตั้ง พี ดี เอฟ ด้วย แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่ามีการเริ่มหารือประเด็นที่ตั้งชื่อว่าเป็นการต่อสู้กับศัตรูร่วมของเราแล้ว ในขณะเดียวกันมีนักวิเคราะห์การเมืองบอกว่าการต่อสู้รัฐบาลทหารเมียนมาที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเมียนมาได้บทเรียนสำคัญสองบทเรียนนะฮะบทเรียนแรกคือถึงเวลาแล้วที่ต้องลุกขึ้นมาสู้พร้อมอาวุธและกลุ่มชนกลุ่มน้อยจะต้องสามัคคีกันเพื่อต่อสู้กับเผด็จการทหารทั้งหมดนี้ ในการต่อสู้กันในประเทศก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่า รัฐบาลเงาของเมียนมาก็พยายามจะ หาแสงเสียงสนับสนุนจากภายนอกด้วยอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองมีเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติจอโมทุนมาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแล้วก็เรียกร้องให้สหรัฐและนานาชาติให้การสนับสนุนรัฐบาลเงาบอกว่าการทำเช่นนั้นจะช่วยเปิดทางไปสู่การยุติความรุนแรงในเมียนมาช่วยชีวิตพลเรือนบริสุทธิ์ช่วยป้องกันทุกคนจากการกระทำโหดร้ายของ รัฐบาลทหารเมียนมาแล้วก็ช่วยให้เมียนมากลับสู่ระบอบประชาธิปไตยได้อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในเมียนมาที่ดูต่อไปว่าจะสามารถต่อยอดไปได้ถึงไหนนะครับ
ค่ะนับเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ขยับมาที่การผลักดันนะคะ ให้นานาประเทศนั้นสามารถที่จะเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นทางสหรัฐเองก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องการผ่อนผันกฎหมายสิทธิบัตรยาสำหรับวัคซีนต้านโควิดเป็นการชั่วคราว เรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะคุณรัตพลคะ
ครับสหรัฐเปิดไพ่แล้วนะครับ บอกว่าจะสนับสนุนจุดยืนเรื่องการผ่อนผัน กฎคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา พูดง่ายๆก็คือว่าให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย แชร์ความรู้กับประเทศพัฒนาแล้วเรื่องการผลิตวัคซีนต่างๆ ต้านโควิด สิบเก้า ได้นะครับ จุดยืนนี้ถูกประกาศออกมาโดยผู้แทนการค้าสหรัฐนะครับ แคทรีนไทหรือว่าแคทรีนไทนะครับเธอก็บอกนะครับว่ากระบวนการนี้เนี่ยจะทำผ่านองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ นะ แล้วก็นี่คือจุดยืนของสหรัฐ ซึ่งจะต้องทำผ่านองค์การการค้าโลก หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าจะเดินเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องหาฉันทามติร่วมของสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เพื่อที่จะผลักดันให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยใช้สิทธิบัตรยาต้านโควิด สิบเก้า เนี่ยเอาไปผลิตเอง เพื่อที่จะให้ถูกลง แล้วก็เพื่อจะให้ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะ ติดอยู่ที่คำว่ารวดเร็วครับคุณนิติการ เพราะว่า จะรวดเร็วได้เนี่ยจะต้องมีการผลักดันผ่านปลดล็อกอันนี้เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ดีนะครับ คำว่ารวดเร็วเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายประเทศนะฮะ จะผลักดันผ่านองค์การการค้าโลกได้เนี่ยต้องปลดล็อกการบล็อกจากยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆที่มีอยู่ตอนนี้ ซึ่งนะฮะ ถ้าสหภาพยุโรปคัดค้านเนี่ยก็เป็นไปได้ยากครับที่จะมีการผลักดันให้สามารถมีการปลดล็อกการคุ้มครองด้านสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาได้นะอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าจะเกิดความล่าช้าก็คือว่า ในตัวยาแต่ละตัวยาเนี่ยนอกจากที่หลายประเทศจะผลิตเป็นสูตรของตัวเองแล้วเนี่ยตัววัตถุดิบเองเนี่ยก็มี ไอ พี หรือว่าการคุ้มครองด้าน intellectual property เช่นกันดังนั้นเนี่ยจะมีหลายชิ้นส่วนมากเลยนะกว่าที่จะ สามารถที่จะให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เองได้นะดังนั้นเนี่ยแคทลีนไทยจึงบอกว่าคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะกว่าที่จะเกิดฉันทามติในเรื่องนี้ครับคุณนิติการ
นั่นก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นด้านวัคซีนนะคะ มาอีกเรื่องนึงก็ยังอยู่ที่เรื่องวัคซีนนี่แหละ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือของบริษัทยานะคะ กับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะ คุณคมสันคะ
ครับคุณนิติการครับบริษัทไฟเซอร์และก็ BioNTech นะครับผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับจะบริจาควัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโตเกียวในเดือนกรกฎาคมนี้ นายโทมัสบาร์ครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลมีแถลงการในวันพฤหัสบดีนะครับว่าการแจกจ่ายวัคซีนจะมีขึ้นนะครับในเดือนนี้ซึ่งคาดว่าจะไปถึงบรรดานักกีฬาแล้วก็สามารถฉีดได้ครบสองเข็มก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมพร้อมเชิญชวนนะครับนักกีฬาทุกคนให้เข้ารับวัคซีนนี้ทันทีที่มีโอกาส โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลประกาศแจกจ่ายวัคซีนโควิดครับที่ผลิตโดยบริษัทจีนให้แก่นักกีฬาโอลิมปิกชาวจีนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันโตเกียวเกมส์ในฤดูร้อนปีนี้และปักกิ่งเกมในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งหลายประเทศยังไม่รับรองวัคซีนของจีนดังกล่าวนะครับคุณนิติการ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของกีฬาโอลิมปิกที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ขยับมาที่อินเดียกันต่อหลายคนก็จับตาเพราะว่าผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยพุ่งสูงกันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันระบบความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ไม่เพียงพอรองรับกับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้ค่ะทางการกรุงนิวเดลีเจอปัญหารถพยาบาลไม่พอแล้ว ถึงขนาดที่ต้องพึ่งพารถสามล้อเครื่องนะคะ หรือตุ๊กตุ๊กสไตล์อินเดียมารับส่งผู้ป่วยแล้วใช่ไหมคะคุณนพรัตน์คะ
ใช่ครับ อย่างที่คุณนิติการบอกนะครับ อินเดียประสบปัญหาหลายอย่างตั้งแต่เรื่องการแจกจ่ายวัคซีน วัคซีนไม่พอ แล้วก็การดูแลผู้ป่วย อันนี้เรื่องของการขนส่งครับ เขาบอกว่าแต่แต่ละวันเนี่ยผู้ติดเชื้อโควิดในกรุงนิวเดลีโดยเฉพาะนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ระบบสาธารณูปโภคด้านการแพทย์ก็ไม่เพียงพอ หลายครอบครัวเนี่ยต้องใช้วิธีจ่ายเงินราคาแพงนะครับ เพื่อให้รถแท็กซี่ส่วนบุคคล หรือรถพยาบาลมารับ ตัวผู้ป่วยไป ตอนนี้รัฐบาลกรุงเดลกรุงนิวเดลีนะครับได้ร่วมมือกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มีชื่อว่า Turn Your Concern into Action เพื่อจัดหารถสามล้อเครื่องกว่า สิบ คันนะฮะมาขนส่งผู้ป่วยโควิดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยคนขับทุกคนนะครับต้องสวมชุดป้องกันเชื้อโรคหรือ พี พี อี อย่างแน่นหนานะครับก่อนที่จะรับผู้ป่วยแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยกระจกกั้นระหว่างคนนั่งกับผู้โดยสารรวมถึงอาจจะมีบางคันนะฮะจะมีเครื่องผลิตออกซิเจนด้วยหากมีความจำเป็นโครงการรถพยาบาลจำเป็นเหล่านี้เริ่มให้บริการมาตั้งแต่วันอังคารนะครับแล้วก็มีความต้องการเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขอินเดียบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันพฤหัสบดีมีการเพิ่มกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ ซึ่งว่ามากที่สุดเป็นสถิติใหม่ แล้วมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ คน ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมในอินเดียผ่านหลัก หนึ่ง หนึ่งล้านคนไปแล้วนะฮะในประเทศนี้ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมก็อยู่ที่มากกว่า สองแสนสามหมื่น คนครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในอินเดียนะคะ มาที่เรื่องเทคโนโลยีสองเรื่องค่ะ บริษัท วินกรุ๊ปนะคะ จะนำรถยนต์ VinFast ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาแข่งในตลาดรถยนต์อเมริกันนะคะ VinFast เนี่ยเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่อันดับ ห้า ในฐานะผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของเวียดนามนะคะ โดยเขาบอกว่าจะเข้าตลาดอเมริกาเหนือและยุโรปในปีหน้านะ จะมาแข่งกับ Tesla จี เอ็ม Toyota และ Volkswagen ในอเมริกาด้วยนะคะจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีโครงการเช่าซื้อแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ให้ผู้ซื้อรถเนี่ยจ่ายรายเดือนเท่ากับค่าน้ำมัน นั่นก็จะเป็นจุดขายที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ยังมีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ใครเที่ยวทริปกันบ่อยๆนะคะ ขอแนะนำการท่องเที่ยวอวกาศกันบ้าง เพราะว่าปีนี้นะคะ ครบรอบ หกสิบ ปีที่อลันเชปเปิร์ดชาวอเมริกันคนแรกนะคะ เดินทางไปยังอวกาศ ตอนนี้คนอเมริกันก็ยังอยากจะเดินทางไปอวกาศกันอยู่ดี มีบริษัทอะไรบ้างเขาก้าวหน้ากันไปนะคะ อย่างบริษัท Blue Origin เขาประกาศว่าจะประมูลที่นั่งหนึ่งที่ในภารกิจท่องอวกาศนะคะ ด้วยยาน New Shepard นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ใครดวงดีก็หรือว่ามีตังถึงนะคะ ก็ไปลุ้นกันนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ริชาร์ด แบรนสันนะคะ ของ Virgin Galactic บอกว่าปีหน้าทัวร์อวกาศมีมาแน่นอนนะคะ รอกันได้ ส่วน เอ่อ SpaceX นะคะ จะส่งมหาเศรษฐีพันล้านไปกับเพื่อนร่วมทางในเดือนกันยายนนี้ และเดือนมกราคมปีหน้านะคะ จะส่ง สาม นักธุรกิจไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ และในปีถัดไป สองพันยี่สิบสาม จะส่งนักธุรกิจญี่ปุ่น และเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนไปเที่ยววนรอบดวงจันทร์แล้วก็กลับมายังโลกนะคะ ส่วนราคาทริปต้นปีหน้าใครอยากจะหยอดกระปุกก็รอกันได้นะคะสำหรับทริป สาม นักธุรกิจที่เขาเดินทางไปสถานีอวกาศกับ SpaceX เนี่ยตกทัวร์คนละประมาณ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ หนึ่งพั หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะสำหรับทริป หนึ่ง สัปดาห์ครึ่งนะคะส่วนทัวร์อวกาศของบริษัท Virgin Galactic เนี่ยที่มีระยะทัวร์เพียงแค่ไม่กี่นาทีคือโผล่ขึ้นไปปุ๊บเจอสภาวะไร้น้ำหนักแล้วก็กลับมายังโลกนะคะของส่งของฝากคงจะไม่ได้ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน บาทซึ่งราคาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะสูงขึ้นกว่านี้นะคะถ้า Virgin Galactic กลับมาเปิดให้จองทัวร์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้ใครอยากท่องอวกาศก็หยอดกระปุกกันได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่อยากไปไหนค่ะก็สามารถที่จะหาความสุขได้เองที่บ้านนะคะเอาตัวไปโน้มอยู่หน้าต่างเปิดหน้าต่างสักนิดนึงหรือว่าจะออกไปสวนหลังบ้านนะคะไปฟังเสียงนกร้องขับขานกันยามเช้าก็ได้อีกเช่นกันเพราะว่าคุณคมสันบอกว่าจะมาเล่าถึงการศึกษาที่ยืนยันว่าเสียงนกเหล่านี้แหละจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ครับคุณนิติการครับคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของเสียงนกร้องนะครับกับปริมาณความสุขของคนมีผลการวิจัยหลากหลายชิ้นนะครับมีการแสดงผลลัพธ์ออกมาที่เชื่อมโยงกันอย่างมีนัยยะสำคัญครับ การศึกษาแรกครับหยิบจับมาจากวารสาร Proceedings of the Royal Society B ฉบับเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับนักศึกษาปริญญาโทด้านชีววิทยาแดเนียล เฟอร์ราโรนะครับจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย Polytechnic State University หรือว่า Cal Poly ซึ่งเป็นหัวหน้าของการศึกษาวิจัยครับเขาไปทำการทดลองที่ค่อนข้างสนุกและก็น่าสนใจเขาแล้วก็เพื่อนครับไปบันทึกเสียงของนกนานาชนิดที่เป็นนกท้องถิ่นนะครับในรัฐโคโลราโดจากนั้นครับช่วงฤดูร้อนที่ไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกครับคณะวิจัยก็แอบไปตั้งลำโพงคอยเปิดเสียงนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่สวนโบเดอร์ที่รัฐโคโลราโดซึ่งมีนักเดินป่าเดินไปมาครับทางผู้วิจัยมีการกำหนดเวลาด้วยนะครับว่าจะเปิดเสียงดังกล่าวเฉพาะในช่วงเวลาที่จำกัด ทำซ้ำๆแบบนี้ครับไปหลายสัปดาห์หลังจากนั้นก็ไปสอบถามนักเดินป่าครับปรากฏว่าผลที่ออกมาก็คือนักเดินป่าที่ได้ยินเสียงร้องของนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่ากลุ่มนักเดินป่าที่ได้ยินเสียงนกร้องตามสถานการณ์ที่เป็นเสียงของนกเพียงไม่กี่ชนิดครับถือว่าเป็นหนึ่งการศึกษาที่พอจะเห็นประโยชน์จากเสียงร้องของนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งอีกหนึ่งการศึกษาครับจากวารสาร Science Daily นะครับอ้างอิงการค้นคว้านักวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพอย่างโจเอล เมเทอร์สนะครับจากมหาวิทยาลัยกูเท University ในแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีครับเขาไปเก็บข้อมูลของประชากรวัยผู้ใหญ่ในโซนยุโรปจำนวน สองหมื่นหกพัน คนนะครับจาก ยี่สิบหก ประเทศเพื่อที่จะถามว่าความหลากหลายทางธรรมชาติช่วยให้ผู้คนในยุโรปมีความสุขมากขึ้นหรือไม่นะครับผลก็คือเขาบอกว่าชาวยุโรปได้ยินที่ได้ยินนะครับที่ได้สัมผัสกับบรรดานกหลากหลายชนิดในชีวิตประจำวันหรือว่าอาศัยอยู่ใกล้ๆกับสัตว์ชนิดต่างๆเป็นกลุ่มคนนะครับที่แสดงค่าความสุขสูงที่สุด สุดท้ายครับประสาน Eco ขออภัยครับสุดท้ายนะครับวารสาร Ecological Economics ครับฉบับเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเสียงนกร้องมันดีต่อใจครับแล้วทำไมเราจะไม่เพิ่มเสียงนกร้องที่มันมีความหลากหลายชนิดเข้าไปเพิ่มอีกเขาเชื่อครับว่ามันจะทำให้มนุษย์ของเรานั้นมีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้นสรุปก็คือครับตามกลไกของมนุษย์เมื่อได้ยินเสียงของนกร้องครับจะรู้สึกว่าพื้นที่นั้นๆมีความปลอดภัยและพอเราได้ยินเสียงนกร้องจากหลากหลายสายพันธุ์ครับไม่แปลกครับที่เราจะรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและก็ยังรู้สึกถึงนัยยะของความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยครับคุณนิติการครับ
ฟังแล้วดิฉันคิดว่าหลายคนตอนนี้นะคะ พุ่งออกไปที่หลังบ้านของตัวเอง หรือว่าก็เปิดหน้าต่างนะคะ ฟังเสียงนกกันอย่างครึกครื้นกันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงนก หรือว่าตอนนี้จะได้ยินเสียงรถตัดหญ้าเหมือนดิฉันนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ ที่ร่วมมาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ